คณะกรรมการดำเนินการเห็นชอบพิจารณาการจัดทำประมาณการรายได้รายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก เพื่อเสนอที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปี ดังนี้ ประมาณการรายได้ สามร้อยเจ็ดล้านสามแสนเจ็ดหมื่นบาท ประกอบด้วย ดอกเบี้ยรับจากเงินให้กู้ สามร้อยห้าล้าน ดอกเบี้ยรับจากเงินฝาก หนึ่งแสนบาท ผลตอบแทนจากเงินลงทุน แปดแสนบาท เงินรางวัลฉลากธกส สามแสนห้าหมื่นบาท รายได้ค่าธรรมเนียม สองหมื่นบาท รายได้อื่น หนึ่งแสนบาท และหนี้สงสัยจะสูญ หนึ่งล้านบาท ประมาณการค่าใช้จ่าย เก้าสิบสี่ล้านหกแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาท ประกอบด้วยเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ แปดล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสามพันบาท ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ประกอบด้วยเงินเดือน หกล้านบาท เงินประจำตำแหน่ง สามแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท ค่าตรวจสุขภาพ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ค่าเบี้ยประกันภัย สี่หมื่น บาท เงินสมทบประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทน สามแสน บาท ค่าการศึกษาบุตรเจ้าหน้าที่ สองหมื่นห้าพัน บาท ค่าเบี้ยเลี้ยงและค่าพาหนะ สองแสน บาท เงินสมทบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ห้าแสนห้าหมื่น บาท ค่าล่วงเวลา สี่แสน บาท เงินชดเชยตามกฎหมายแรงงาน เจ็ดแสนหกหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท ค่าเครื่องแบบเจ้าหน้าที่ หกหมื่นหกพันห้าร้อย สอง เกี่ยวกับอาคารอุปกรณ์ แปดแสนห้าพัน บาท ประกอบด้วย ค่าบำรุงรักษารายปี สองแสน ค่าบริการสื่อคมนาคม สองแสน ค่าซ่อมบำรุงครุภัณฑ์ หนึ่งแสน ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถยนต์ หนึ่งแสน ค่าจ้างกำจัดปลวก สองหมื่น ค่าจ้างทำความสะอาด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และค่าเบี้ยประกันรถยนต์และอาคาร สามหมื่นห้าพัน บาท สาม เกี่ยวกับการสงเคราะห์สมาชิก สิบห้าล้านสองหมื่น บาท ประกอบด้วย เงินสมทบสงเคราะห์ครอบครัวสมาชิกผู้ถึงแก่กรรม สิบห้า ล้าน เงินเปิดบัญชีเงินรับฝากออมทรัพย์สินมัธยัสถ์ สองหมื่น บาท สี่ ค่าใช้จ่ายดำเนินการอื่น สิบเอ็ดล้านหกแสนห้าหมื่นหกพัน บาท ประกอบด้วย ค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติงาน สามหมื่นหกพัน บาท ค่าตอบแทนผู้ประสานงานสหกรณ์ประจำจังหวัด หนึ่งล้านสองแสน ค่าไฟฟ้า สามแสนห้าหมื่น ค่าประปา สามหมื่น ค่าโทรศัพท์ หนึ่งแสน ค่าเช่าเครื่องถ่ายสำนักงาน หนึ่งแสนห้าหมื่น ค่าพาหนะกรรมการ สามแสน ค่าใช้จ่ายทั่วไป สี่แสน ค่าใช้จ่ายวันสถาปนาสหกรณ์ สามแสน บาท ห้า ครุภัณฑ์ที่ดินสิ่งก่อสร้าง หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท ประกอบด้วยครุภัณฑ์สำนักงาน สองแสน ค่าพัฒนาโปรแกรมระบบบริหารงานสหกรณ์ หนึ่งล้านสี่หมื่นสี่พัน หก ค่าใช้จ่ายตามแผนกลยุทธ์ สามล้านสองแสนห้าหมื่น บาท ประกอบด้วย โครงการพบปะสมาชิกสัญจร แปดแสน โครงการสัมมนาผู้ประสานงานสหกรณ์ประจำจังหวัด หกแสน โครงการพัฒนาบุคลากรด้านเทคโนโลยี สองแสน โครงการสัมมนาคณะกรรมการดำเนินการและเจ้าหน้าที่ สามแสน โครงการให้ความรู้กับสมาชิกโดยการจัดทำข้อมูลข่าวสารและการประชาสัมพันธ์ หนึ่งแสน โครงการส่งเสริมสุขภาพสำหรับสมาชิกสูงวัย สามแสน โครงการอาชีพเสริมสำหรับสมาชิก ห้าแสน เชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างสหกรณ์และองค์กรอื่น หนึ่งแสนห้าหมื่น โครงการเพื่อสังคมชุมชนและสิ่งแวดล้อม หนึ่งแสน และโครงการอบรมผู้ตรวจสอบกิจการ สองแสน เจ็ด ดอกเบี้ยจ่ายเงินรับฝากสมาชิก ห้าสิบ ล้าน แปด ดอกเบี้ยจ่ายเงินฝากสหกรณ์อื่น หนึ่งล้านแปดแสน เก้า ดอกเบี้ยจ่ายเงินกู้ธนาคาร สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน และค่าใช้จ่ายทางบัญชี หนึ่งล้านแปดแสน ประมาณการกำไรสุทธิปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สหกรณ์มีประมาณการรายได้ทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดล้านสามแสนเจ็ดหมื่น บาท มีประมาณการรายจ่ายทั้งสิ้นไม่รวมครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้าง จำนวน เก้าสิบสามล้านสามแสนเจ็ดหมื่น บาท ประมาณการกำไรประจำปีบัญชีสิ้นสุด สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองร้อยสิบสี่ ล้านบาท คณะกรรมการดำเนินการจึงขอเสนอให้ที่ประชุมใหญ่พิจารณา